สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆนานาสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีสินค้ามาอัปเดตเพิ่มเติมให้ชมนะครับเป็น Power Amp มีเข้ามาเพิ่มเติมอยู่ สอง แท่น ตัวนี้จะเป็น Power Amp ประกอบ P Sound Microtech สามพันหกร้อย วี แซด สำหรับท่านที่หา Power Amp ไปขับ สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ขับได้เลยนะครับข้างละ สองสาม ใบกำลังขับแรงๆนะครับผมตัวนี้ และก็ด้านนี้จะเป็นของ Pro Eurotech รหัส Pro สี่พันห้าร้อย แท่นนี้ Pro สี่พันห้าร้อย นะครับ มันก็จะมี Pro สองพันห้าร้อย และก็ตัว Pro สี่พันห้าร้อย ตัวนี้จะกำลังขับแรงกว่าตัว Pro สองพันห้าร้อย อ่าของของ Pro Eurotech นะครับอ่ารหัส Pro สี่พันห้าร้อย อ่าเดี๋ยวดูกันที่ตัวประกอบกันก่อนนะครับ P Sound Microtech สามพันหกร้อย วี แซด นะครับผมดูไส้ในของตัว Power Amp หม้อแปลงขนาดใหญ่มาก ดูเลยนะครับผมนี่หม้อแปลงขนาดใหญ่ ดูภาคขยายครับผมไส้ในแน่นๆนะครับ ตัวนี้ ที อาร์ มีอยู่สองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลยนะฮะนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับผมเหมือนกันนะครับ ข้างฝั่งละสิบหกตัวนะครับผม บล็อกนี้ใช้สามสิบสองตัวนะครับบล็อกนี้ใช้ทั้งหมดสามสิบสองตัวสามสิบสองข้างนี้ก็สามสิบสองนะครับ นี่แรงมากนะครับผม ขับสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วได้เลย ด้านหลังพัดลมระบายความร้อนสี่ตัวนะครับขนาดใหญ่ สัญญาณ Input เอ็กซ์ แอล อาร์ แจ็คโฟนนะครับ speakon ลำโพง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพี่ๆนานาอาจารย์ท่านใดหาใช้งานมีมาให้ชมหนึ่งแท่น สวยๆนะครับผม สามพันหกร้อย วี แซด ด้านในของตัว Power Amp นะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังของ Pro สี่พันห้าร้อย ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวดูที่ราคานะครับราคา แท่นนี้เปิดราคาไปที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาสุดคุ้มไปเลยนะครับผม หม้อแปลงก็คุ้มแล้วครับ ดูนะฮะแปดพันห้าร้อยนะครับผมเอาไปขับสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้ว ตัวนี้ ตัวนี้ Pro สี่พันห้าร้อย ราคาพิเศษเหมือนกันครับผมตัวนี้เปิดราคาไปที่ สามพันเก้าร้อย บาท เอาไปที่ สามพันเก้าร้อย นะครับผม ราคาเท่ากับตัว Pro สองพันห้าร้อยเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะ Pro สี่พันห้าร้อย ราคาก็จะสูงกว่า Pro สองพันห้าร้อย แต่คลิปนี้ผมเปิดราคาใกล้เคียงกันเลยนะครับผมตัวนี้เอาไปที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับตัว Pro สี่พันห้าร้อย ถามว่าขับอะไรได้บ้างก็เอาสิบห้านิ้วโครงหล่อโครงปั๊มข้างละสองได้นะครับ ถ้าเป็นสิบแปดก็ โครงปั๊มข้างละใบนะครับผมตัวนี้นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบให้ชมนะครับผม P Sound Microtech สามพันหกร้อย วี แซด แปดพันห้าร้อย บาท Pro Eurotech Pro สี่พันห้าร้อย ราคา สามพันเก้าร้อย บาทอ่ะ สินค้านาทีทองนะครับผมเดี๋ยวลองทดสอบให้ชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองทดสอบให้ชมนะครับผมอ่ะ ดูกันที่ Channel A นะครับผมของตัว P Sound ตัวนี้ on เครื่องเรียบร้อยนะครับพัดลมทำงานปกติ อ่า Channel A ครับผม ตอนนี้ test เบาๆนะครับผม เปิดแรงไม่ได้นะฮะ โอเคนะครับผมใช้งานได้ปกติครับ Channel A ดูกันที่ Channel B ครับผม Channel ที่สอง ดูที่ Channel B Channel ที่สองครับ โอเคครับผมตัวนี้เร่งนิดเดียวนะครับเร่งแรงไม่ได้เดี๋ยวกลัวดอกลำโพงขาด อ่าโอเคก็ดังปกติทั้งสอง channel นะครับ อ่าท่านใดหา power amp ประกอบที่มีกำลังขับสูงๆนะครับผมเอาไปขับ sub bass สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว อ่าแท่นนี้นะครับผมได้เลยนะ สามพันหกร้อย วี แซด ของ P Sound นะครับผมราคาก็ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเปิดไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาท ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับผมมีเข้ามาเพิ่มเติมหนึ่งแท่น สภาพที่สวยเสียงดีๆนะครับ ดูกันที่ตัว Pro Eurotech Pro สี่พันห้าร้อย นะครับผม Channel A ครับผม ไม่กี่ไม่หำนะครับไม่คอกไม่แคก ใช้งานได้ปกติ Channel B Channel ที่สองครับผม โอเคนะครับ โปร Eurotech Pro สี่พันห้าร้อย ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ P Sound นะครับผมราคาพิเศษไปเลยนะตัวนี้นะ แปดพันห้าร้อย บาทนะท่านใดสนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม อัปเดตสินค้าให้ชมนะครับผมสำหรับสินค้าเข้าใหม่เป็นตัว power amp นะครับท่านใดชอบแรงๆก็ตัวนี้เลย ขับ สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับสำหรับ power amp ข้างละ สองถึงสาม ใบตัวนี้ก็ขับ สิบห้า นิ้วข้างละ สอง ได้อิ่มๆเหมือนกันครับผม ราคา สามพันห้าร้อย รหัสโปร สี่พันห้าร้อย นะครับตัวใหญ่จากโปร สองพันห้าร้อย ขึ้นมานะครับผมตัวนี้นะราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอัปเดตสินค้าให้ชมกันนะครับ ท่านใดสนใจตัวไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย เอ เอ็น Studio เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ